ส่วนที่ศาลากลางจังหวัดยะลาประชาชนชาวยะลาทุกหมู่เหล่าจำนวนกว่า สามร้อย คน ได้พร้อมใจการสวมใส่ชุดโทนสีม่วง ออกมาแสดงพลังและถวายกำลังใจ โดยทุกคนต่างถือพระฉายาลักษณ์ธงชาติ และธงตราสัญลักษณ์ประกาศจุดยืนขอปกป้องมิให้บุคคลใดมาดูหมิ่นเหยียดหยามพระเกียรติของพระองค์ ผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินมาอย่างยาวนาน แม้พระวรกายของพระองค์จะไม่แข็งแรง แต่ยังทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย วันนี้พี่น้องชาวไทยทุกคนทั้งชาติได้รวมตัวกัน เพื่อที่จะร่วมร้องเพลงเพื่อถวายแด่พระองค์ท่าน ให้ทรงมีกำลังใจที่หนักแน่น เพื่อที่จะทำหน้าที่เพื่อแผ่นดินไทย
ส่วนที่ค่ายสิรินธรตำบลขอตูอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะครับกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองร่วมกับกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองรวมพลังแสดงความจงรักภักดีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยการจัดกำลังพลยืนแสดงเป็นรูปหัวใจบริเวณหน้าป้ายชื่อค่ายสิรินธรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยครับ